นี้เรามีของเล่นใหม่นะครับวันนี้ของเล่นใหม่หนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น คีมย้ำหางปลานะครับคีมย้ำไฮดรอลิกนะครับตัวนี้จะเป็นแบรนด์ KUDOS จากสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวคีมย้ำเนี่ย จะเป็นแบบ jig สี่ด้านนะครับโดยไม่ต้องใช้หัวไดตัวนี้สะดวกมากน้ำหนักเบา6กิโลนะครับ ความยาวของตัวเครื่องเนี่ยตัวเครื่องมือเนี่ยจะอยู่ที่62เซนติเมตรนะครับ ขนาดของกระปุกน้ำยาเนี่ยจะอยู่ที่27 cc นะครับแรงอัดอยู่ที่700บาร์7ตัน หรือคิดเป็นกิโลนิวตันก็จะเป็น62กิโลนิวตันนะครับตัวด้ามเนี่ย จะเป็นด้ามไฟเบอร์ กันไฟได้10 kV นะครับตัวเครื่องมีประกันให้1ปีนะครับแล้วก็มี service มีช่าง ที่เป็น ช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับสามารถ ซ่อมหรือว่า maintenance ได้ตลอดอายุการใช้งานเลย วิธีการใช้งานมากๆนะครับก็ เอาหางปลานะครับตัวนี้ผมลืมบอกไปว่าตัวนี้รับ หรือว่าย้ำหางปลาได้ถึง500 mcm นะครับตัวนี้ ขนาดของตัวปากเนี่ยตัวจอเนี่ย จะอยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง32มิลลิเมตรนะครับ วิธีการใช้เดี๋ยว ตัวนี้หัวสามารถหมุนได้รอบทิศเลยสะดวกต่อการใช้งานนะครับบนที่สูง ยกมือเดียวได้เลยนะ วิธีการใช้นะครับ ใช้งานง่ายมาก ง่ายกว่าตัวที่ใส่หัวไดแล้วก็ไม่ต้องพะวงเรื่องว่าหัวไดจะหลุดหายไปไหนแล้ว แล้วก็วิธีการใช้นะครับใช้งานง่ายๆก็ ใส่ หางปลาเข้าไปนะครับหรือว่าตัวนำอลูมิเนียม นะแล้วก็ย้ำเลย เรากดย้ำแบบเนี้ย ตัวเครื่องจะเข้ามาเร็วมากแป๊บเดียวไม่กี่ ย้ำง่ายมาก พอเราย้ำเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามีตัวหางปลาอยู่แล้วเนี่ยมันย้ำเสร็จมันจะ auto return อัตโนมัติแต่ถ้าเกิดเราพอแล้วเราสุดแล้วเราไม่ย้ำต่อแล้วเราสามารถปลด pressure ออกนะครับ ปลดแรงดันออกก็คือ เราบิดข้างหนึ่งบิด นิดนึงแล้วกด อันนี้มันจะ return ออกเร็วมากนะครับ ตัวนี้ผมลืมบอกไปว่าตัวนี้ชื่อแบรนด์นะชื่อแบรนด์ KUDOS รุ่น LC6 นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ KNP ได้เลยตามเบอร์โทรแล้วก็เว็บไซต์หรือว่า Line Official ที่ผมแนบไว้ให้นะครับ โอเคขอบคุณครับ